ภาพเก่าเล่าเรื่องในวันนี้ถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากจริงๆ เพราะผู้จัดทำรายการเองก็เพิ่งจะเห็นเช่นกัน ส่วนรายละเอียดของรูปภาพนั้นจะเป็นอย่างไร มาครับตามไปชมพร้อมกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด สวนศิวาลัย ในภาพคือในหลวงรัชกาลที่แปด ขณะทรงพระสำราญบนเรือพระที่นั่ง ในสวนน้ำบริเวณสวนศิวาลัย พระบรมมหาราชวัง พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สวนศิวาลัยหรือสวนขวาเป็นสวนที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าโปรดให้สร้างขึ้นบนที่ดินเดิมของหมู่พระอภินาวนิเวศที่ถูกรื้อลง ทางเหนือของสวนคือพระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งในหลวงรัชกาลที่แปดทรงใช้เป็นที่ประทับขณะเสด็จนิวัตสยาม ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงบันทึกเอาไว้ว่าพระเชษฐาทรงโปรดสวนศิวาลัยมาก โดยบางครั้งก็จะทรงโปรดที่จะเสวยพระกายาหารกลางวันแบบปิกนิกและเครื่องว่างในยามบ่ายริมสระน้ำที่สวน ในบางครั้งก็โปรดที่จะรับสั่งให้จัดพระราชทานเลี้ยงน้ำชาในสวน อย่างเช่นการพระราชทานเลี้ยงน้ำชาแก่พระบรมวงศานุวงศ์ในปลายปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่เปรียบเสมือนการรวมพระญาติ เพราะเจ้านายหลายสิบพระองค์เสด็จมาเสวยเครื่องว่างและพบปะกันอย่างไม่เป็นทางการต่างจากงานพระราชพิธี รวมไปถึงทรงโปรดที่จะทอดพระเนตรภาพยนตร์ละครหรือการแสดงดนตรีที่สวนศิวาลัย หลังจากเสวยพระกายอาหารเย็นก่อนที่จะเสด็จขึ้นบรรทม